สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆในช่องมดหมากเตี้ยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีออเดอร์นะคะ ส่งลูกค้านะคะจำนวน สามพัน ต้นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าจากอำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้จัดไปค่ะ สามพัน ต้นนะคะ หมากเตี้ยของเรานั่นเองค่ะ หมากเตี้ยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชนะคะที่เสริมแล้วก็สร้างรายได้นะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะปลูกนะคะ ปลูกไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ หมากนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะคะที่มีรสฝาดนะคะ ก็มักจะนิยมนะคะนำเอาไปเคี้ยวนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คนเฒ่านะคะ ก็จะเคี้ยวหมากกันนะคะ ซึ่งเอ่อเรียกได้ว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งพืชนะคะ ที่เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่านอกจากการเคี้ยวแล้วนะคะ หมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ศึกษาก็จะทำได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีแล้วก็ เอ่องานฟอกต่างๆอีกด้วยนะคะ ปลูกเอาไว้นะคะ เป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกโตนะคะ ทนต่อโรคต่างๆอีกด้วยนะคะ จะปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้ค่ะ จะปลูกในแนวแนวขอบสระก็ได้ หรือจะปลูกเป็นไร่เลยก็ได้นะคะ สำหรับระยะการปลูกนะคะ ต่อไร่ก็จะใช้ สี่ร้อย ต้นนะคะ ใช้ระยะห่าง สองคูณสอง เมตร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยกร่องนะคะ ก็จะใช้นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นนั่นเองนะคะ ปลูกหมากคุ้มค่ายังไงนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ปลูกหมากคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ราคาดีนะคะ สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ ตั้งแต่หมากอ่อนนะคะ หมากสุกก็ขายได้ รวมไปถึง กาบหมากก็ยังจำหน่ายได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่เปลือกบางนะคะ เม็ดโตแล้วก็หน้าสวยนะคะ ผลดกช่อโตเลยทีเดียวค่ะ ปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้หรือจะปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับก็ดีนะคะ สวยงามนะคะ ใครที่ กำลังมองหาหมากนะคะ ไปปลูกในช่วงของหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ ยินดีให้คำแนะนำกับทุกท่านเลยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เรากำลังจัดเรียงนะคะ ขึ้นรถกันนะคะ ออเดอร์ สามพัน ต้นนะคะ แล้วก็จะไปส่งให้กับลูกค้านะคะ ใครที่ไม่สะดวกนะคะ มารับที่สวนนะคะ เรามีรถบริการนะคะ เรามีการจัดส่งนะคะ หลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งเคอรี่สำหรับในส่วนของการจัดส่งเคอรี่นะคะ เราจะถอนออกจากถุงชำนะคะ แล้วก็จัดส่งนะคะ หรือใครที่อยากจะได้ทั้งถุงชำนะคะ เราก็มี การเหมากรงโรนะคะไปรษณีย์นะคะบริการให้กับลูกค้าด้วยนะคะแต่สำหรับการเหมากรงโรนะคะจะคิดตามระยะทางนะคะแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันนะคะหนึ่งกรงจะใช้ได้นะคะจะใส่หมากได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ต้นนะคะใครที่สะดวกแบบไหนนะคะก็สอบถามกันได้เลยนะคะและที่สำคัญเลยเหมือนที่เราเห็นในรถนี้นะคะเราจะส่งนะคะโดย ลูกค้านะคะก็จะออกในส่วนของค่าน้ำมันนะคะแต่ว่าค่าน้ำมันนี่ก็คิดตามเรทจริงนะคะถึงแม้น้ำมันจะแพงแต่ว่าเราคิดแบบเป็นกันเองมากๆค่ะก็ลองสอบถามกันได้นะคะขึ้นอยู่กับระยะทางอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่แพงนะคะสอบถามกันได้เลยนะคะตอนนี้เราก็กำลังจัดเรียงนะคะขึ้นนะคะสำหรับนะคะต้นหมากของเรานะคะพันธุ์นี้นะคะ สามถึงห้า ปีก็จะเริ่มติดผลแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะก็สอบถามกันได้เลยนะคะพันธุ์เตี้ยลูกดกของเรานั่นเองค่ะ สำหรับพันธุ์หมากของเรานะคะเป็นหมากเตี้ยแท้ลูกดกนะคะเรียกได้ว่าเป็นทลายที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ ซึ่งก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะเช่นความสมบูรณ์ของต้นนะคะฝนฟ้าอากาศนะคะถ้าเกิดว่าเราได้น้ำได้ปุ๋ยดีนะคะผลก็จะยิ่งดกแล้วก็ให้ผลผลิตนะคะออกตลอดทั้งปีนะคะเป็นหมากที่ทานคู่กับพลูค่ะปลูกง่ายโตไวนะคะทนแล้งทนฝนนะคะหลายๆคนบอกว่านะคะปลูกคู่กับพืชอื่นๆได้ไหมนะคะเป็นคำถามที่พบเจอนะคะเยอะมากนะคะบอกเลยนะคะว่าปลูกได้อย่างแน่นอนนะคะแซมกับพืชอื่นๆได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะพืชอื่นๆค่ะปลูกง่ายนะคะอืมแซมกับนะคะผลไม้เช่นนะคะผลไม้ต่างๆรวมไปถึงปาล์มนะคะหรือจะเป็นในส่วนของสวนยางก็ได้นะคะปลูกคู่กับต้นกล้วยก็ดีค่ะจะเป็นพี่เลี้ยงกันนะคะเรียกได้ว่าให้นะคะเป็น ต้นกล้วยนะคะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นหมากนะคะได้ดีเลยทีเดียวนะคะสามปีก็จะได้เก็บผลนะคะปลูกได้ทุกพื้นที่แล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะคะขายได้ทั้งในส่วนของหมากอ่อนหมากสุกนะคะมีตลาดรับซื้อนะคะสำหรับต้นกล้าบนรถของเรานะคะต้นกล้าอายุ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วนะคะความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะปลูกหมากนะคะใครหลายคนที่กำลังมองหานะคะเป็น เอ่อเรียกได้ว่าหารายได้เสริมนะคะสำหรับนะคะเอ่ออาจจะรอเกษียณหรือว่ากำลังทำงานและอยากจะปลูกควบคู่กันก็ได้นะคะปลูกหมากแซมกับสวนผลไม้นะคะบางคนบอกว่านะคะจากรายได้ที่เป็นรายได้เสริมนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นรายได้หลักนะคะที่ได้รับผลผลิตแล้วนะคะโดยเฉพาะลูกค้าของเรานะคะที่เอาไปปลูกตั้งแต่นะคะ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะตอนนี้ก็โชว์ผลงานกันแล้วนะคะเริ่มได้เห็นผลผลิตกันแล้วก็แอบดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะใครที่อยากจะได้รายละเอียดพวกนี้นะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะจะมีคำแนะนำต่างๆให้กับลูกค้าทุกท่านค่ ปลูกหมากนะคะ หมากเรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งพืชที่ยกให้เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ปลูกแซมกับพืชอื่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่กินพื้นที่นะคะ เพราะว่าไม่มีกิ่งก้านสาขาอยู่แล้วเนาะ ปลูกง่ายดูแลง่ายให้ผลผลิตตลอดทั้งปีราคาดีนะคะ น้ำหนักเยอะนะคะ พืชเศรษฐกิจที่นะคะต้องการของตลาดเลยทีเดียวค่ะ เรานะคะทั้งส่งออกและนำเข้านะคะในแต่ละปีนะคะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เรียกได้ว่าใช้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งในส่วนของงานฟอกนะคะ งานสีนะคะ รวมไปถึงเข้าอุตสาหกรรมต่างๆเยอะมากนะคะ ส่งออกไปหลายประเทศมาก ทั้งในส่วนของสิงคโปร์ไต้หวันนะคะ ฟิลิปปินส์นะคะ พม่า เวียดนามนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายประเทศอีกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับนะคะในคัน นี้นะคะก็ใช้ทั้งหมด สามพัน ต้นนะคะ ก็กำลังจัดเรียงสำหรับหมากนะคะ ไปส่งให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับนะคะในคัน นี้นะคะก็ใช้ทั้งหมด สามพัน ต้นนะคะ ก็กำลังจัดเรียงสำหรับหมากนะคะ ไปส่งให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ